สวัสดีครับ สวัสดีครับที่พี่ยามเช้าวันนี้นะครับนะฮะเรามีวัตถุมงคลนะฮะรุ่นรวยยั่งยืนพี่นะเป็นหลวงปู่นะฮะจือนะครับพิมพ์ยืนพี่นะฮะวันนี้ได้มาแค่แปดองค์นะพี่นะฮะตอนนี้พระหมดเลยครับนะเช้านี้ก็รีบไปรับให้พี่เลยนะครับแล้วบอกเลยรางวัลนะฮะมีทีเด็ดอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะพระปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งได้มาแล้วครับวันนี้ได้มาพอสมควรนะพี่นะฮะชวนชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะครับนะสำหรับเช้านี้ครับมาดูหลวงปู่จือกันครับนะ พี่พี่ชอบรายการไหนนะฮะสามารถปิดกันได้ครับนะเริ่มหายากขึ้น แล้วนะพี่นะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยพี่สำหรับเช้านี้ นะฮะเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่สามารถทักและอ่า แอด ไอ ดี ไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับพี่นะฮะจะส่งฟรีทุกรายการนะครับแต่สำหรับวันนี้ครับมาเป็นรายการแรกกันเลยครับพี่ชาย รายการแรกวันนี้ครับมาเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับนะน้องขออนุญาตตัดซีลให้อ๋อขอตัดมาแล้วพี่นะฮะนี่ น้องไปขอปิดมาให้พี่โอ้โหนี่ฮะ รายการนี้ครับนะเหรียญนั้นหนาคมๆแบบนี้พี่นะฮะเหรียญนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับพี่จ๋านี่ฮะ นี่ฮะน้องขอหากล้องแป๊บนึงนะ นี่ฮะเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับพี่นี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสองนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ นี่สวยๆเลยรายการนี้นะครับเนื้อเหล็กน้ำพีนะพี่ นี่ฮะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ชายนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ นะฮะชอบถูกใจพี่ปิ่นเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับรายการนี้สวยจริงพี่ นี่ฮะเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ รายการนี้ครับน้องขอกำไรห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการนี้ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยห้าสิบครับนี่ฮะ ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะทุนมาสี่หกแล้วพี่นะครับ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งครับพี่นะห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองครับทีเด็ดเลยพี่นะครับรายการที่สองทีเด็ดเลยครับรายการนี้เปิดเท่าเดิมพี่นะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับเท่ากับองค์แรกเลยพี่นะฮะขอเปิดราคาเท่าเดิมพี่ นี่ฮะ สวยๆครับนะรายการนี้รายการนี้ก็มีไฟ black light นะสามารถส่องนะตรงก้อนเมฆหรืออะไรนะครับจะเรืองแสงด้วยนะแต่จะท้อนแสงออกมาพี่นะจะไฟ black light ส่องนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้เป็น paint เต็มเหรียญครับ paint เสมือนจริงครับนี่ นี่ครับเทพเจ้าแห่งสายน้ำครับนะหลวงปู่จือนะครับนี่ รายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะฮะราคาเดิมพี่ชายนะครับเป็นงานเหรียญ paint เต็มระบบครับนะ นี่แค่ค่า paint ผมว่าหลายร้อยเลยนะครับนะฮะ paint เสมือนจริงแบบนี้พี่นะครับ นี่ครับรายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับราคาเดิมนะครับพี่ชาย นะครับชอบถูกใจปิ่นเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะ เลข code number พี่หนึ่ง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 เก้านะครับ รายการนี้เลข code number หนึ่งหนึ่งเก้านะพี่ นี่ฮะ ด้านหลังเป็นพระเจดีย์นะครับนะหรือที่อยู่อ่าที่วัดเลยนะครับวัดเขาตังเงาะนะครับนี่รายการที่สองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาเดิมพี่ชายนะครับรอบที่แล้วแย่งกันเลยนะครับพี่ไม่ทันรอบนี้น้องหาได้ไหมหนึ่งองค์พี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่นะฮะต่อมาเป็นรายการที่สามครับ มาดูกันต่อรายการที่สามครับเป็นอีกหนึ่งรายการท็อปบนสุดนะครับรายการนี้นะครับจัดสร้างน้อยมากพี่นะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อเงินน้ำมันเสือนะครับนี่เนื้อเงินแช่น้ำมันเสือพี่เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งนะครับเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งนะครับแช่น้ำมันเสือจากวัดเขาอ้อนะพี่นะฮะจากวัดเขาอ้อนะครับนี่แช่น้ำมันเสือครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะ นี่ฮะเนื้อเงินแช่น้ำมันเสือรายการที่เก้าจะสร้างน้อยครับเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งครับ รายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพันหกร้อย ราคาเดิมพี่ชายขอ หนึ่งพันหกร้อย ราคาเดิมนะครับนะฮะรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับนะฮะรายการที่สี่มันเป็นล็อกเก็ตนะครับเดี๋ยวตัดให้ชมพี่นี่ฮะเดี๋ยวทำตีนให้ใหม่ รายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับนะจบมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แปดร้อย บาทนะครับนี่ฮะแต่ผมเปิดให้พี่น้องที่แปดร้อยบาทนะครับจัดสร้างเพียงแค่สี่สิบกว่าองค์พี่นะครับเลขค้นเบอร์สองห้านะครับจัดสร้างเพียงแค่สี่สิบแปดองค์เท่านั้นครับ นี่ครับ นะฮะเหรียญสวยเลยพี่นี่ นะครับชอบถูกใจปิดเข้าไม่ได้พี่นะฮะรายการนี้นะครับ รายการนี้อ่าจะเป็นสีอ่าออก ล็อกเก็ตออกสีครับเนี่ยตามนี้เลยนี่ฮะ สวยๆเลยพี่นะชอบถูกใจปิดเข้ามาได้พี่แปดร้อยบาทนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่สี่นะครับนะรายการที่สี่นะพี่นี่ฮะสวยๆเลยครับนะล็อกเก็ตนะครับนะปิดกันอยู่พันสองพันสามได้พี่องค์นี้นะครับนะผมเปิดที่แปดร้อยบาทนะครับราคาเดิมเราพี่นะฮะต่อมาครับเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับเป็นเนื้อทองระฆังนะครับหน้ากากเงินเต็มแผ่นนะฮะหน้ากากเงินแท้เต็มแผ่นนะไม่ใช่ชุบนะพี่นะไม่ใช่หน้ากากชุบนะครับ ขออนุญาตตัดให้พี่น้องเราชมที่โอ้โห องค์นี้ยังสวยพี่จ๋านี่ครับรายการนี้ครับเนื้อทองระฆังหน้ากากเงินเต็มแผ่นครับเลขค้นเบอร์สามเจ็ดครับ เลขค้นเบอร์สามเจ็ดนะครับนี่ สวยพี่นะฮะหน้ากากเต็มแผ่นนะเต็มนี่เลยเต็มกรอบเลยนะครับ นะฮะ รายการนี้ราคาเดิมนะเป็นนะหนึ่งแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับลองเลือกชมดูนะครับ ชอบถูกใจกันไหนปิดถึงเข้ามาได้พี่นะฮะ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับหน้ากากเงินเต็มแผ่นนะครับพี่นี่ฮะ รายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์สามเจ็ดนะเอสสามเจ็ดนะครับ เลขโค้ดเบอร์สามเจ็ดนะพี่จ๋านี่ครับรายการนี้รายการที่ห้านี่ครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับ นะฮะรายการที่หก รายการที่หกนะครับ มาเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะฮะลงยาแดงพี่ โอ้รายการนี้สวยเลยครับนะ รายการนี้สวยเลยพี่จ๋านี่ครับขออนุญาตนะฮะ มาดูเลขโค้ดเบอร์ครับพี่ เลขโค้ดเบอร์นะพี่ สี่เก้านะครับเลขโค้ดเบอร์สี่เก้าพี่ ด้านหน้าอย่างคมยังสวยเลยพี่นี่ฮะ นี่ฮะเนื้อทองแดงนะลงยาแดงพี่ นี่ฮะรายการนี้หกร้อยบาทนะครับ รายการนี้ต้องขอหกร้อยบาทนะครับนี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้ครับนะขอ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมครับนี่ฮะขอ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะครับนะฮะ หายากนะพี่นะครับไม่ค่อยมีใครอ่า ทำนะพี่นะเพราะบางโรงงานนะครับฝีมือไม่ถึงก็ไม่สามารถทำได้จริงครับเหรียญนี้ฮะ นี่ครับพี่โอ้โหรายการนี้ครับ เป็นเหรียญนะฮะสองชั้นนี่นี่ครับนะเหรียญหน้าหลังพี่ นะครับแต่ไม่ค่อยจะเห็นกันพี่นะฮะ เลขค้นเบอร์เจ็ดแปดนะครับเลขค้นเบอร์เจ็ดแปดหน้าปู่คมๆทั้งสองด้านพี่ หน้าหลวงปู่คมๆทั้งสองด้านนะครับเลขค้นเบอร์เจ็ดแปดนะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้พี่ชายนะฮะต่อโค้ดจีนนะครับ นี่ฮะต่อโค้ดจีนสามตัวพี่นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้ครับเปิดแบ่งปันที่น้องที่หนึ่งพันบาทนะครับราคาเดิมเราพี่ชายขอเปิดแบ่งปันที่น้องที่หนึ่งพันบาทนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการสุดท้ายครับนี้ได้มาเพียงแค่แปดองค์นะพี่นะฮะรายการนี้นะฮะจะคิดราคาพิเศษไปเนื่องจากกล่องแตกนิดนึงครับ เนื่องจากกล่องแตกนิดนึงขอคนที่รับได้พี่ นะครับรายการนี้ถือว่าสวยเลยนะผมขอแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะเท่าทุนเลยเท่าทุนและขาดทุนด้วยนะครับทอที่กล่องนะอ่านชมไม่เป็นไรถือว่าถั่วกล่องมันแตกนิดนึงพี่นี่ฮะเอาไป นะครับผมขอแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทขอคนที่ปิดได้พี่นะฮะขอคนที่ปิดได้แล้วกันนะครับนะยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่นะเดี๋ยวนะมาเจอ อี พี ต่อไปเลยครับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะชอบถูกใจปิดเข้าได้เลยพี่นะครับขอบคุณมากครับ